สวัสดีครับพบกับผมติ๊กจากช่องกฎหมายน่ารู้วันนี้นะครับเราจะมาพูดกันในเรื่องของหลักเกณฑ์ในการสร้างวัดนะครับว่าจะต้องมีหลักเกณฑ์อย่างไรบ้างตลอดจนขั้นตอนกระบวนการและการเตรียมเอกสารในการสร้างวัดว่าต้องขอกับหน่วยงานไหนและบุคคลใดเจ้าที่คนใดมีอำนาจในการพิจารณาอนุญาตในการสร้างวัดโปรดติดตามรับชมที่คลิปได้เลยครับ โดยหลักเกณฑ์ในการสร้างวัดจะเป็นไปตามกฎกระทรวงการสร้างการตั้งการรวมการย้ายและการยุบเลิกวัดพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หมวดหนึ่งการสร้างวัดจะเป็นไปตามข้อห้าวัดที่จะสร้างขึ้นต้องประกอบด้วยหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้อนุหนึ่งที่ดินที่สร้างวัดต้องมีเนื้อที่ไม่น้อยกว่าหกไร่ อนุสองสถานที่ที่สมควรเป็นที่พำนักของพระภิกษุสงฆ์และประกอบศาสนกิจ อนุสามเป็นประโยชน์แก่ประชาชนในท้องที่ไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน คน สี่นะครับเป็นเหตุผลที่สนับสนุนได้ว่าเมื่อตั้งวัดขึ้นแล้วจะได้รับการทำนุบำรุงส่งเสริมจากประชาชน อนุห้าตั้งอยู่ห่างจากวัดอื่นไม่น้อยกว่าสองกิโลเมตร อนุหกจำนวนเงินและสัมภาระที่จะใช้ในการสร้างวัดไม่น้อยกว่า สองแสน บาทโดยในกรณีจำเป็นนะครับเป็นไปตามสภาพแห่งท้องถิ่นผู้ขออนุญาตสร้างวัดจะขอยกเว้นหลักเกณฑ์ตามข้อหนึ่งกรณีเนื้อที่ไม่ถึงหกไร่อนุสามกรณีเป็นประโยชน์แก่ประชาชนน้อยกว่า หนึ่งพัน คนหรืออนุห้าจะตั้งใกล้วัดอื่นน้อยกว่าสองกิโลเมตรก็ได้แต่ต้องระบุเหตุผลความจำเป็นและประโยชน์ที่ประชาชนในท้องที่จะได้รับจากการสร้างวัดนั้นประกอบคำขอด้วย ต่อมานะครับขั้นตอนการดำเนินงานนะครับ จะเป็นไปตามข้อหก ผู้ใดนะครับประสงค์จะสร้างวัดในที่ดินที่มีกรรมสิทธิ์หรือสิทธิครอบครองให้ยื่นคำขอสร้างวัดต่อผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาในจังหวัดที่ที่ดินนั้นตั้งอยู่พร้อมด้วยเอกสารดังต่อไปนี้ หนึ่ง หนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดิน เช่นโฉนด นะครับหรือนสสามที่จะใช้ในการสร้างวัด สอง หนังสือสัญญาที่ผู้มีกรรมสิทธิ์ในที่ดินทำไว้กับสำนักงานพระพุทธศาสนาโดยแสดงเจตนาว่าจะยกที่ดินให้แก่วัดที่ขออนุญาตสร้าง โดยสัญญาดังกล่าวนะครับจะเป็นไปตามแบบที่ผู้อำนวยการสำนักพระพุทธศาสนากำหนดโดยผมได้แนบแบบตัวอย่างสัญญาไว้ใต้ลิงก์แล้วนะครับก็คือคำขอสละสิทธิ์ในการยกที่ดินให้วัดนะครับ สองนะครับกรณีไม่ใช่โฉนดหรือนสสามโดยวัดนั้นจะขออนุญาตสร้างในที่ส่วนราชการ กรณีที่ดินเป็นที่ดินของรัฐต้องขออนุญาตหน่วยงานนั้นๆก่อนซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินนั้นนะครับถ้าเป็นที่ดินป่าไม้ต้องขออนุญาตจากกรมป่าไม้ถ้าเป็นที่ดินสปก.ก็ต้องขออนุญาตจากหน่วยงานสปก.นั้น จังหวัดนั้นๆก่อนนะครับโดยแผนที่แสดงที่ตั้งนะครับอันนี้ข้อสองนะครับแผนที่แสดงที่ตั้งที่ขออนุญาตใช้วัดและสถานที่ใกล้เคียงโดยรอบและเส้นทาง คมนาคมนะครับต้องมีแผนที่แสดงประกอบด้วยนะครับสามนะครับแผนผังแสดงเขตที่ดินอาคารและสิ่งปลูกสร้างภายในที่ดินที่จะใช้สร้างวัดโดยให้ทำเป็นแผนผังโดยแผนแผนผังดังกล่าวนะครับจะเป็นไปตามกฎกระทรวงแนบท้ายกฎกระทรวงที่ผมได้กล่าวเอาไว้ข้างต้นมีเป็นตัวอย่างนะครับตามแบบกนะครับ แบบขอ หรือแบบคอ มาเป็นแนวทางในการสร้างวัดนะครับ เราสามารถดำเนินการจัดทำแผนผังดังกล่าวได้เลยนะครับ เช่นนะครับ มีศาลาการประเรียนอยู่มุมขวาอุโบสถอยู่ตรงซ้ายหรือมีกุฏิทำแผนผังเหล่านี้ได้เลยนะครับ คล้ายๆกับแบบที่ได้แนบของตามกฎกระทรวงตัวนี้นะครับ ถ้าใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ ผมได้แนบลิงก์ไว้ที่ด้านใต้คลิปนี้แล้วนะครับ หลังจากเอกสารเราครบทั้งสามตัวแล้วนะครับ ทั้งคำขอนะครับคำขอตามอนุหนึ่ง อนุสองก็คือในส่วนของแผนที่แสดงที่ตั้งอนุสามก็คือแผนผังแสดงแนวเขตแล้ว ส่วนเอกสารเพิ่มเติมอย่างอื่น นะครับ ผมได้แนบไว้ข้างใต้ลิงก์คลิปนี้แล้วสามารถเปิดดูแล้วก็เตรียมเอกสารตามนี้ได้เลยนะครับ ต่อมาเมื่อเราได้รวบรวมเอกสารครบถ้วนตามที่กำหนดแล้วให้ไปยื่นต่อผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนั้น เมื่อผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดได้รับคำขอสร้างวัดตามข้อหกที่กล่าวไว้ข้างต้นแล้วกรณีคำขอและเอกสารประกอบคำขอถูกต้องครบถ้วนตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดและเป็นไปตามหลักเกณฑ์ในข้อห้า ให้ผู้อำนวยการ ขอความเห็นจากเจ้าคณะตำบลหนึ่งนะครับเจ้าคณะอำเภอสองนายอำเภอและเจ้าคณะจังหวัด เมื่อได้รับความเห็นทั้งหมดแล้วให้เสนอต่อผู้ว่าราชการจังหวัด หลังจากนั้นเมื่อผู้ว่าราชการจังหวัดพิจารณาแล้วเห็นสมควรให้สร้างวัดได้ให้อนุญาตเป็นหนังสือตามแบบวหนึ่งตามภาพที่ผมได้แนบตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเมื่อผู้ว่าราชการจังหวัด ได้ลงนามเห็นควรให้สร้างวัดแล้วจะได้มีการแจ้งให้ผู้ยื่นคำขอทราบและให้ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดรายงานให้ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ และรายงานรัฐมนตรีและมหาเถรสมาคมทราบต่อไปครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของหลักเกณฑ์ในการสร้างวัดเป็นไปตามกฎกระทรวงที่ผมกล่าวเอาไว้ข้างต้น หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้รับชมไม่มากก็น้อยครับ
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในเรื่องของหลักเกณฑ์ในการสร้างวัด การพิจารณาและการอนุญาตในการสร้างวัด ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปดีๆ และเป็นประโยชน์สำหรับผู้รับชมต่อไป ถ้ามีใครมีข้อสงสัยเรื่องไหนเกี่ยวกับหลักเกณฑ์ในการสร้างวัด ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ